สวัสดีครับตอนนี้นะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Live Talk by Teacher Joe ครับ
ขาดไป3 คน
ตอนนี้ผมอยู่ที่
27ขาด3 เหลือเท่าไหร่ครับ
อุทยานแห่งชาติดอยผากลอง สวนหินมหาราชนะครับ ตอนนี้น้องๆ โรงเรียนอนุบาลแพร่ห้องเรียน MEP
27 ยอดทั้งหมด 27 ขาดไป3เหลือเท่าไหร่
ระดับประถมวัยได้มาถึงที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่นะครับกำลังให้ความรู้แล้วก็ให้การต้อนรับน้องๆอยู่ครับ
นะ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะน้องๆก็จะได้ร่วมกิจกรรมในหัวข้อ Rock Rally นะครับ
ตอนนี้ให้น้องๆนั่งอยู่กับที่ก่อนครับ นั่งอยู่กับที่ก่อน
บรรยากาศและความสนุกนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ
ที่เรามานั่งอยู่นี้มีใครทราบบ้างว่าเรานั่งอยู่ ที่
สวนหินมหาราช
สวนหินมหาราชนะครับ มีบางคนรู้แล้วว่า รู้จักวันพระไหมลูก รู้จักนะ อ๋อรู้จักกันหมดแล้วโอ้โห โดนเลย โดนเลย เวลาใกล้ๆกับวันพระเนี่ย เวลาชาวบ้านเขาเดินเข้ามาในป่า ชาวบ้านเขาจะได้ยินเสียง คล้ายๆกับมีใครมาตีกลอง ตุ้ม
ตอนนี้เด็กๆมากันแล้วนะครับ หลังจากที่ได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่กันไปแล้วนะฮะน้องๆก็จะไปที่สวนหินมหาราช เพื่อที่จะไปพูดคุยกับ Teacher Over ในช่วงของ Morning Talk ครับ เราจะไปดูบรรยากาศของการ talk เป็นภาษาอังกฤษโดย Teacher Over กันนะฮะตอนนี้น้องๆกำลังเดินมาแล้วนะครับแหมตื่นเต้นฮะตื่นเต้นแทนน้องๆมากเลย หลายคนบอกว่าเคยมาแล้วแต่ที่นี่และครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆครับ เพราะว่าจะได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่โดยตรงนะครับ แล้วก็จะได้ เดินตามเส้นทางธรรมชาติ โดยมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแลอยู่นะฮะ เราจะไปดูบรรยากาศของ Morning Talk โดย Teacher Over กันครับ มา Follow me, follow me, follow me, follow me. เราก็จะให้น้องๆได้เดินมาเป็นแถวนะครับ เพื่อที่จะมาอยู่ที่บริเวณหน้าลานสวนหินมหาราชก่อนที่จะเข้าไปนะฮะ เพื่อที่จะพูดคุยยามเช้ากับ Teacher Over นะฮะ Morning Talk ครับ อ้าว come this way, come this way, come this way, this way, this way. Come on, come on.
Stop playing.
Hurry up, hurry up. Come and sit down, come and sit down, come and sit down, come on. มาเลยครับ มาเลย Sit down, sit down, sit down. นั่งเลยค่ะ Sit down, sit down. น้องๆก็จะนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ20 กว่าคนฮะ ดูแลกันได้อย่างทั่วถึงเลยครับ อ้าว sit down, sit down หาที่นั่งเลยลูกหาที่นั่งเลย Sit down, sit down.
Look around you. What do you see? You see animals. You see animals? No. What do you see? What do you see, Gobun? You see rocks, no? Yeah, rocks, no? Different shapes and different sizes. We have little rocks and we have big rocks, no? This is a big rock, no? And this big rock, what does it look like? Can you look? See, look at this rock. What does it look like? Huh? What shape is this? Dennis, what shape is the rock? It is a mountain. Huh? It looks like a mountain. Stones are heavy.
นี่ก็เป็นกิจกรรมนะฮะยามเช้า
Huh?
Morning Talk โดย Teacher Over นะครับก็ เด็กๆก็กำลังพูดคุยกับ Teacher นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของหิน
Wawa wants to touch the stone. Yeah.
เกี่ยวกับเรื่องของบรรยากาศ
Oh, touch the stone. Huh?
ใน
The stone is very heavy.
เช้านี้นะครับ
What is it? A pebble. Pebble, huh? You see the pebbles there? Yeah, this is a small pebble, huh? And this is a, what is this?
What is this? Remember? What did the teacher say? What is this? Nam King, what is this? A stone. Can you say stone?
เอาละฮะหลังจากที่ได้รับความรู้จาก teacher โอเวอร์กันไปแล้ว หลายคนก็เอ๊ะอาจจะยังแบบว่าอาจจะยังสงสัยและไม่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้นะฮะครูจะพาครูพิมพ์นี่ teacher อะไรนะ teacher อะไรนะ โอ้โหเก่งมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูโจหรือว่า teacher โจกับ teacher พิมพ์นะครับ จะมาพูดคุยกันนะฮะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ย teacher โอเวอร์เนี่ยพูดอะไรกับเด็กๆไปบ้าง
ใช่ ค่ะนักเรียนได้ฟังหรือเปล่าเด็กๆได้ฟังหรือเปล่าว่า teacher ว่าพูดอะไรบ้าง หินเนี่ยมันมี สามชนิดใหญ่ๆ
สามชนิดนะครับ
หินอันใหญ่ๆที่สุดเนี่ยเราเรียกว่าอะไรนะ teacher พูดว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรนะครับ
Rock
Rock
good และหิน
หินยังไงเอ่ยครูพิมพ์
รองลงมา
ต้องเอาแบบว่าต้องเอาตัวอย่างให้ดู
เราเรียกว่าอะไรนะ teacher เรียกว่าอะไรนะ
Big เหรออันนี้มัน big เหรอ มัน small
Small ใกล้ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
Stone
Stone อ๋อได้
Everyone repeat stone
พูดสิ
Stone
Stone ครับ
แล้วอันเล็ก
อันเล็กๆจิ๋วๆเลย ตอนนี้เด็กๆก็จะเดินเยี่ยมชมเส้นทางของจริงกันเลยนะครับ เราจะมาดูนะฮะว่าจินตนาการของน้องๆนักเรียน MEP จะเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือไม่นะฮะเพราะว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยก็จะมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันออกไป ก็แล้วแต่จินตนาการของน้องๆนะฮะว่าจะมอง
นักเรียนลงมานี่เลยครับลง
เห็นเป็นยังไงนะครับ
มานี้เลยลงมา คนกำลังหลับตา เห็นผู้หญิงหลับตาเนี่ยแต่ไม่รู้เขาหลับตานะเพราะอะไร อันนี้ตาซ้ายอันนี้ตาขวา นี่อะไร ถ้าตรงนี้เป็นตาตรงนี้ต้องเป็น น้ำตาหินนี้จึงเป็นชื่อว่าหินผู้หญิงร้องไห้ นักเรียนลองถอยหลังไปสิครับ
ถอยหลังมาถอยหลังมา
ถอยหลังไป ถอยไปแล้วดูสิครับว่าผู้หญิงหันหน้าไปด้านนู้นแล้วร้องไห้น้ำตาไหลลงมาขยับไปตรงนู้น
เพราะอะไรเพราะอะไร
ดูสิเขาร้องไห้จริงไหม
จริงไหมจริงไหมดูดิใช่ไหม
นี่ มีนักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์อะไร
เตา
นี่นะนี่นะนี่นะ เอาข้างล่างเดี๋ยวมีจระเข้อีกเยอะเอาข้างบนก่อนว่าข้างบนก่อน
ซึ่งก็จะเป็นจินตนาการของน้องๆนะครับว่าตอนนี้นะเขาจะเห็นเป็นรูปทรงหรือว่ารูปร่างของอะไร
ไม่ใช่ครับ โอ้มันไม่ใช่
มันจะเป็นสัตว์
จระเข้ก็ไม่ใช่
อะไรต่างๆก็แล้วแต่
ฮิปโปก็ยังไม่ใช่
โอ้โหตอนนี้ทายกันใหญ่เลยครับ
ลุงเรียนดูสังเกตสิอะไรที่มันมีหัวแล้วนั่งอยู่อ่ะ หมาไม่ใช่ครับเกือบใช่แต่ไม่ใช่
เราดู reaction ของน้องๆกันนะฮะว่ามี reaction ยังไงเวลาที่เห็นก้อนหินแต่ละก้อนนะครับ
แมวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสิทธิ์ได้เป็นทั้งหมาแมวแต่จริงๆแล้วก้อนนี้เขาบอกว่ามันคือกระต่ายนักเรียนถอยหลังไปดูซิมันเป็นกระต่ายจริงไหม อันนี้ชัดกว่าเมื่อกี้อันนี้คือหินที่มีรูปร่างลักษณะ เหมือนช้าง
แล้วก็หูมันอยู่ไหนล่ะ
หูมันอยู่ไหนหูมันอยู่ตรงมีงวงใช่ไหมครับแล้วก็หูและขาหูมันก็ข้างบนเนี่ย
ยายสไปเดอร์แมน
มีคนบอกว่าคือปลาโลมา โลมาอะไรนี่อีกครับ
พี่ปอย
ฮิปโปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ดูไม่ได้นะแต่โลมาพอได้นะ
ก็จะเดินตามเส้นทางธรรมชาตินะครับ ก็อาจจะมีนอกเส้นทางบ้างนะฮะเพราะว่าเราจะให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกจินตนาการนะครับ ว่าหินแต่ละก้อนที่มีความแตกต่างกันเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเป็นตัวอะไรตามที่เขาคิดกันนะครับ
มายืนทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้ง ยืนเท่ๆก็ได้ ทิ้งแล้วตามองไปข้างหน้า ยืนทิ้งตามองไปข้างหน้าครับ
ทิ้งเลยทิ้งเลย
อันนี้ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่สัตว์แต่เป็นอะไรนักเรียนอยู่ข้างล่างไม่ต้องตามขึ้นมามันจะตกไหมอยู่ข้างบนน่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมทั้งหมดนะฮะของการที่น้องๆนะฮะได้เดินศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ
มันจะตกเมื่อไหร่รู้ไหม
ที่สวนหินมหาราชนะครับก็เห็นได้ว่ามีความสนุกสนาน
ตอนลมแรงๆใช่ไหม เรายังไม่รู้อีกเมื่อไหร่มันจะตก
เพลิดเพลินนะครับ แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในการดูแลของคุณครูนะครับ แล้วก็น้องๆเนี่ยได้ฝึกใช้
โอเคทีนี้
จินตนาการนะฮะความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะออกแบบหรือว่าในการ
เราจะถึงสัตว์ตัวใหญ่แค่นี้นะครับ
จะคิดว่าหินก้อนที่เห็นอยู่นี้มีรูปร่างรูปทรงเป็นรูปอะไรนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกิจกรรมนะครับที่ให้น้องๆนักเรียน MEP ห้องเรียนอนุบาลชั้นอนุบาลฮะได้ทำกิจกรรมกันนะครับ โดยครูไก่นะฮะตอนนี้ กิจกรรม สนุกเลยทีเดียวฮะน้องๆชื่นชอบครับชื่นชอบ ไปร่วมลุ้นกับนักเรียนกันครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า เป็นไปตามกติกานะฮะทุกอย่างอยู่ในกติกา
ไม่กินไม่รูปลายขอดูหน่อย
น้องๆกำลังหาอยู่นะครับเจอหรือยัง ยังเลยเหรอ
รูป
เจอไหมเจอไหม สำหรับความสนุกต่างๆนะฮะของกิจกรรมนะฮะก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆก็จะทำการบันทึกภาพนะครับ ทั้งกลุ่มทั้งเดี่ยวเป็นที่ระลึกสำหรับที่นี่นะฮะ กับกิจกรรม Rock Rally ครับ แค่นี้แค่นี้พอแค่นี้พอ Hello Hi Hooray Again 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 Show me your hand. Hello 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 Hi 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 Hooray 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 Hooray. One clap, two clap, three clap, five clap. Hello Hi Hooray โอเคสำหรับตอนนี้นะฮะก็จะเป็นการสรุปกิจกรรมนะฮะทั้ง 2 วันครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 12 แล้วก็วันนี้วันที่ 13 นะครับ 12 นั้นน้องๆได้ไปที่ The Picnic Farm and Cafe นะครับแล้วก็วันนี้ฮะอยู่ที่สวนหินมหาราชอุทยานแห่งชาติดอยผากลองนะครับ เราไปฟังการสรุปผลกันนะครับ
Table, not table, table. And this one? Rock is the biggest. What is this one? Stone. Stone. Louder, please. Stone. And the biggest one? Rocks. Ah, rocks. And we walk around the garden to watch a rock. The rock look like an animal. Look like an elephant. Anything else? Can you remember? Elephant, airplane, helicopter, and anything else? Can you remember?
และทั้งหมดนี้ก็เป็นกิจกรรมดีๆของ MEP โรงเรียนอนุบาลแพร่ในรายการ Live Talk by Teacher Joe นะฮะ วันที่ 12 น้องได้อยู่ที่ The Picnic Farm and Cafe นะครับ กับกิจกรรม Farm Funny and Cooking นะฮะ และวันนี้ครับน้องๆก็ได้อยู่ที่ สวนหินมหาราช อุทยานแห่งชาติดอยผากลอง แล้วพบกับกิจกรรมดีๆ ได้ใหม่นะฮะสำหรับ MEP อนุบาลแพร่ครับ ทุกคนส่งเสียงเฮหน่อยแล้ว แล้วพบกันครับ See you บ๊ายบายอ่ะบ๊ายบาย